ครับ สวัสดีครับ พบกับเกษตรมีดีกับ เอ็ดดี้ channel ครับ ครับมื้อนี้ก็ตามภารกิจครับ ก็อยู่ไฮ่อยู่นาครับก็ จะพาพี่ว่าน้องนะครับ มาเบิ่งภารกิจ ของเกษตรผสมผสานนะครับ ของ เอ็ดดี้ channel นะครับ ก็จะมีไก่เดี๋ยวก็จะพาไปให้อาหารไก่ครับ เจียไก่ ในมื้อเช้าก็เจียไก่เจียหมูเจียกบ ครับ ไป ไปเลยครับ ครับ อันนี้จะเป็นไก่บ้านกับเป็ดครับ ไก่พื้นบ้านกับเป็ด ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปไก่ไข่ก่อนแล้วกันครับ ตามปกติก็จะเกลี่ยไก่ไข่ก่อน เป็น ห้ำผสม ครับอาหารก็จะเป็นห้ำผสมเข้าไปหัวอาหาร ครับ ครับ ครับตามภารกิจ ก็คือนี่แหละครับ ให้อาหารไก่ตอนเช้า อาหารไก่อาหารกบ ไก่ไข่ไก่พื้นบ้านเป็ด ครับ ครับต่อไปก็เป็น ต่อไปก็เป็นไก่ ไก่บ้านแล้วก็เป็ดนะครับ ไปครับ ในของเลยครับ ครับไก่บ้านและเป็ดนะครับ ไก่พื้นบ้านและเป็ด ครับ เอากินเลยครับ อ่าขอมาปิ๊บปิ๊บปิ๊บขอมาลูกมา มาครับ แน่แน่แน่ ครับมาครับ ครับเป็ดครับไก่พื้นบ้านนะครับ ของเอ็ดดี้ channel นะครับ ครับ ภารกิจ ประมาณนี้นะครับ สำหรับภารกิจตอนเช้านะครับ ก็ยังเหลืออีกนะครับยังเหลือกบ ลูกกบกับ กับหมูนะครับ หมูเจ้าเฮงเฮงเลี้ยงไว้ตัวเดียวครับเลี้ยงไว้เบิ้งครับ เดี๋ยว ไปครับเดี๋ยวไปกันเลยครับไปเบิ้งครับ ครับต่อไปก็ ครับอาหารลูกกบครับ ไปเลยครับ ครับ สำหรับนี่ก็เป็นบ่อเก่านะครับบ่อหอยเชอรี่นะครับ บ่อหอยเชอรี่เก่านะครับ ที่ดีได้ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับแต่แต่ว่าตอนนี้ก็คือหอยเชอรี่มัน ใส่ขุนขุนเสร็จแล้วก็เลยเอาลงกระชังใน ในสานะครับ ครับ ตอนนี้จะมาให้อาหารลูกกบครับ ครับมาให้อาหารลูกกบ ครับเลี้ยงผสมผสานนะครับกับหอย หอยหน้าหอยขมครับ หอยกับ แพร่พันธุ์ดีขนาดครับเลี้ยงใส่กบครับ เพราะเขาจะได้กินหัวอาหารกบแล้วก็กิน ขี้กบไปน้ำนะครับ ครับครับ ลงมากินลูก กินแล้วตัวไวๆ พวกนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะไว้เฮ็ดพันธุ์ ปีหน้านะครับเพื่อเอาลูกเขาอีกครับ นี่นะครับลูกกบ ใหญ่เร็วครับ กินเก่งใหญ่เร็วพร้อม ครับ ผสมผสานนะครับเลี้ยงหลายๆอย่างครับ อย่างน้อยๆก็ไว้เป็นอาหาร เป็นอาหารบริโภคในครัวเรือนเฮาครับ ก็ เลี้ยงหลายๆอย่างนะครับปลูกหลายๆอย่างไว้กิน ครับ ฝั่งน้ำพุ่นก็เป็น ผักกระแยงครับ กำลังงามครับ ครับ นี่ครับอันนี้ก็เฮ็ดไว้นะครับบ่อกบ บ่อกบอีกบ่อหนึงนะครับก็ยังบ่ได้เอากบมาลงครับก็เลย ก็เลยยังบ่ได้ ไอ้นั่นหลายครับแต่ว่าก็มีปลูกผักกระแยง รอไว้ครับ ยังรอลูกกบอยู่ครับ ก็ว่าจะเอามาเพิ่มอีก ครับผมกบ ครับอันนี้ก็เป็นบ่อบ่อผักกระแยงนะครับน้ำมันลดน้อยนึงครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำเข้ามาอีกครับ นี่เป็นบ่อกบครับ บ่อลูกกบครับนะครับเตรียมไว้ ครับ ลูกกบครับกินเก่งครับ ครับ เกษตรผสมผสานนะครับ ครับ ต่อไปเข้ากลับมาให้อาหารหมูนะครับ เจ้าเฮงเฮมครับหมูภูครับตัวเดียวครับ เป็น ผักกระตินนะครับเก็บมาจาก ริมทางนะครับ แล้วก็ เป็นห้ำนะครับ เดี๋ยวห้ำให้เขากินนะ เอาลูกอ่ะ อ้าว เป็นหมูปลานะครับ หมูปลาหมูกี้ครับ นี่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ตามภารกิจนะครับตอนเช้านะครับของ เอ็ดดี้ channel นะครับ กับสวนเกษตรพอเพียง ของ เอ็ดดี้ channel นะครับก็ คือมีประมาณนี้นะครับ ถ้าผู้ใดมักชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ เอ็ดดี้ channel นั่นด้วยครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ